สวัสดีครับ ผมชื่ออิซากะนะครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ ไม่ได้เจอมานานนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะทำอาหารไทยนะครับ ทุกคนตกใจไหมครับ นั่นก็คือ คอหมูย่างนะครับ เย้ ดีใจมากๆเลยนะครับ ในที่สุดก็จะทำได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมครับ ไปกินอาหารไทยไม่ได้นะครับ ก็ผมจะทำเองดีกว่านะครับ จะอธิบายส่วนผสมร้อนมากญี่ปุ่นร้อนมากๆนะครับ อันแรกคอหมูแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็นมมะพร้าวแล้วก็ซอส oyster แล้วก็ paste tamarindo ภาษาไทยอะไรนะ <laughs> น้ำตาลแล้วก็พริกไทยแล้วก็ผักชีโนเนะ ค่าผักชีนมมะพร้าวไม่มีใช้ นมธรรมดานะครับ tamarindo paste ก็ไม่มีใช้ vinegar ธรรมดานะครับ น่าจะทำได้นะครับ อันนี้คอหมูนะครับหาคอหมูลำบากมากๆนะครับบ้านของผมบ้านนอกมากๆนะครับซูเปอร์ที่แถวๆบ้านของผมไม่มีนะครับ จริงๆแล้วผม ไปซูเปอร์สี่ร้านนะครับสี่ร้านก็ทุกร้านไม่มีคอหมูนะครับ ผมขับรถไปใช้เวลา 30 นาทีประมาณ 30 นาทีก็ในที่สุดก็เจอได้นะครับเพนนะ100 กรัมละ238 เยน高級มากๆแล้วก็อันนี้ซีอิ๊วขาวมาจากพี่บีมนะครับ ใช้ได้ไหมน่าจะใช้ได้นะ2021นะโอเคได้ใช้นมธรรมดาแล้วก็ vinegar แล้วก็ พริกไทยนะครับพริกไทยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็นี่ครับค่าของผักชีหรือของผักชีนะครับ ภาษาไทยอะไรครับทุกคน <laughs> ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเนะหรือเนโกะนะครับแล้วก็มี oyster sauce ก็มีนะแต่ ผม คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่า賞味期限2019ลองทำดูพี่บีมก่อนดีกว่านะ
もしもし。
ฮัลโหลพี่บีม
ああ、何？ไม่ได้อะ
ไม่ได้เนาะ
どうしたの？
Oyster sauce ใช้ oyster sauce แต่賞味期限ปีที่ก่อนนะครับใช้ได้ไหมครับ
使わなくてもいいんじゃない？
ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมครับ
うん。
โอเคครับผม
今パソコンのお
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับはいโอเคโอเคพี่บีมอยู่มากเลยนะขอโทษจริงๆนะครับขอบคุณครับที่บีมซอส oyster ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ทิ้งนะครับ จะพยายามครับรามผักชีนะครับผักชีนี้ผมทำเองนะครับปลูกเองนะครับ ชื่อผักชันนะครับอร่อยมากๆนะ หอมมากกลิ่นหอมมากๆเลยบางคนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบผักชีเลยนะครับเกลียดมากแต่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าหอมมากแล้วก็อร่อยนะอร่อยจริงๆ ตัดผักชีนะครับไทยเองยากนะทำไมใส่ ผักชีโนเนะในคอหมูย่างหรอครับผมไม่เข้าใจครับเพราะว่าหอมใช่ไหมตัดเล็กๆๆมากนะ ทำอาหารยากนะ ทุกเวลาที่ทำอาหารก็ผมคิดว่า คุณแม่และคุณย่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณย่าของผมทำอาหารทุกวันนะครับตอนผมเด็กๆไม่ค่อย รู้สึกสุดยอดนะแต่ผม ไป เรียนมหาวิทยาลัยที่โตเกียวก็ต้องทำอาหารตัวเองก็ผมคิดว่าโอ้โห คุณแม่คุณย่าสุดยอดแค่นี้ก็ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ใส่ในถุงพลาสติกนะครับใส่ซีอิ๊วขาวนะใส่ซีอิ๊วขาวเท่าไหร่ จงใหญ่3จงใหญ่ไม่มีอันนี้จงธรรมดาใช่ไหมจงธรรมดาก็4นะ4โอเค ใส่น้ำธรรมดาก็ เหมือนกันนะเท่ากันเท่ากันเท่ากันซีอิ๊วขาว4โอเค ใส่ซอส oyster ซอส oyster ไม่มีต่อไปไม่มี tamarind paste ก็ ใส่ vinegar ธรรมดานะครับครึ่งหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้ โอเคน้ำตาลช้อนเล็ก2นะ ช้อนธรรมดา1ก็ได้นะ ต่อไปพริกไทยพริกไทยพริกไทยช้อนใหญ่1ช้อนธรรมดา1ครึ่งนะโอ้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  ครึ่ง ในที่สุดก็ ใส่ข้อมือนะครับ ดีอ่ะ1 2 3โอเค1 2 3แล้วก็ คนๆนะครับคนๆช่วงนี้ผม รู้จักว่าคนมีความหมายสองอันนะครับ อันแรกคือ คนนะคนอันที่สองคือ mix นะ mix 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 โอ้เห็นไหมเห็นไหม วางครึ่งวันนะครับไม่ใช่ครึ่งวันนะ4 ชั่วโมงนะประมาณ4 ชั่วโมงเตรียมคอหมูย่างเสร็จแล้ว ใส่ตัวเย็นนะครับใส่ตัวเย็นนะครับ หลังจากนี้นะครับจะย่างคอหมูนะครับเปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนส่วนนะครับเมื่อกี้บ้านแม่ พ่อแม่ของผมนะครับตอนนี้บ้านย่านะครับนี่ครับคอหมูย่างคอหมูนะครับนี่ พริกไทยอยู่เกินไปใช่ไหม <laughs> น่ากินน่ากินมากๆนะครับก็จะย่างไหมครับ 中火ก็ได้はいโอเค รอสักครู่นะครับประมาณ15นาที10นาที15นาทีนะครับ จะกินได้ไหมนะครับ ยังไงนะ โอ้โห สุดยอด ย่างแล้วนี่น่ากินจัง จริงๆแล้วไม่มีน้ำจิ้มนะครับน่าจะไม่เหมือนกันคนจริงใช่ไหมครับเสียใจนะวันนี้ยิงคอหมูย่างไม่มีน้ำจิ้ม ลองกินดูนะครับเสร็จแล้วนะครับย่างแล้วโอ้โห ย่างเกินไปนิดเดียวนะอี น่ากินไหมทุกคนน่ากินไหมเย้ กินให้ครอบครัวของผมนะครับ食べた
うん。私は食べました。
อร่อยไหมครับโออิชิ
おいしい。うん。
これは難しいよ。
おいしい。ちょっと甘い。
これ甘い？
うん。
砂糖入れすぎたかな。
うん。
แม่บอกว่าหวานนิดเดียวเพราะผมใส่น้ำตาลเยอะเกินไปคุณย่าโอบาจัง
いただきます。
はいはいผักชีと一緒にกินผักชีด้วย
おいしい。
おいしい？おいしいおじいちゃん。
おいしい。
何食べたの？また食べたい？
うまいと思うよ。
じゃあまた作ってあげるよ。
うん、お願いします。
はい。กินเองนะครับいただきますย่างเกินไปนิดเดียวนะ อร่อยโออิชิไม่เค็มนะหวานมากหวานหวานนิดนึงถ้าถูกถามว่าอันนี้คือคอหมูย่างเหรอผมตอบว่า น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะไม่ใช่ไม่เหมือนกันเลยนะเพราะไม่มีน้ำจิ้มนะก็ไม่เหมือนกันนะครับอยากกินคอหมูย่างจริงๆนะครับ แต่อันนี้ก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยไม่ใช่คอหมูย่างแต่อร่อยผมลืม รสคอหมูย่างจริงๆนะครับ
辛い。うん。
อร่อยมาก